ทีนี้ก็ให้ท่านนายกพูด ว่าบางบางส่วนแล้วอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ท่านเคยปรับปรุง
มัน จะเอาแบบไหน
เพราะ ให้ผู้ ชมเห็นว่าเออหนูมูลกำลังสร้างไอ้นี่อยู่นะกำลังสร้างความเจริญให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จะได้ มาอย่างนะ ที่ก็ การพัฒนา อบต.โนนหมกมุ่นเราดำเนินการอะไรไปบ้างหรือยัง
ครับเพราะเพราะช่วงนี้ผม ทำเส้นทางพอดีทาง โยธาจังหวัดเขาออกมาออกแผนผังช่วยพอมาดูพื้นที่ในพื้นที่ ให้จะทำให้เป็นจุดผ่อนปรน โนนหมากมุ่น เพื่อ รองรับ การความเจริญของ อำเภอโคกสูง ผมเป็นนายกโนนหมากมุ่นนี้ผมคิดว่าผม ต้องติดตามเรื่องนี้ไปจนกว่าจะจบสิ้น เรื่องจะ เส้นทางหรือ เป็นถนนหนทางช่วงไหนก็แล้วแต่ผมต้องเป็นคน ติดตามดูเป็นคนชี้แนะตลอดครับครับ
ครับตอนนี้ทางนายกเราได้สร้างอะไรไปบ้างบางส่วนหรือยังครับ
โอ้ตอนนี้ก็มีอาคาร ด่านกากร ที่ทางจังหวัดช่วยมานะแล้วก็มีคลังสินค้ากำลังสร้างสร้างยังไม่แล้วก็มีเส้นทาง พันสี่ร้อยห้า พันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรแล้วมีพร้อมไฟฟ้าถึงถนนสีแผ่นแล้ว
เราเราได้ใช้งบประมาณไว้เท่าไหร่แล้ว
งบประมาณนี้มันตั้งแต่เริ่มต้นมานี้ประมาณ ตกไปสามสิบกว่าล้านแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับประมาณครับทั้งเส้นทางทั้งไฟฟ้าทั้ง เฉพาะทางจังจังหวัดทางโยธาจังหวัดช่วยมานะแต่ของอบตนี่ก็เริ่มช่วงแรกก็ เริ่ม ทำเส้นทาง เส้นที่ไม่ตรงแล้วทำให้ให้ตรง ครับ
แล้วคาดว่าจะเกิดเป็นจุดผ่อนปรนได้อีกเมื่อไหร่ครับ
แต่ผมคาดว่าปี ห้าห้า เส้นทางถึง ด่าน ระหว่างแดนต่อแดนของหลักสี่สาม หลักสี่สี่ เขาเรียกหัวหัวกุดกระสือหรือหนองบัวแดงเขาจะพูดอย่างนั้นครับ
อ่าแล้วได้การตอบรับจากฝั่งฝั่งนู่นเป็นไงบ้างครับ
ครับ ฝั่งนู้นเขาก็ดำเนินการอยู่นะทางพอดีทางพานาลิเขาโทรหาผมเรื่อยนะว่าทางนู้นเขากำลังดำเนินการอยู่เขาก็ทำมาที่เขตบึงสนอ มาถึง ระหว่าง ตำบลห้ากับโอวิเจียนมาทำระหว่างกลางก็ทำมามาเชื่อม
อืมครับ
ติดต้นน้ำแล้วครับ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 
ครับขอบคุณมากครับ ยังไงก็ให้